สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะพวกผมอีกแล้วนะครับนาย WX นะครับวันนี้นะผมจะมาทำการสุ่มแจกรหัสโซโลที่ผมได้โพสต์ไปหรือว่าผมได้ลงคลิปไปในคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีใครได้บ้างนะซึ่งผมก็ได้คัดเลือกคนที่ผ่านเงื่อนไข ทั้งกฎที่ผมตั้งไว้ในพวกกดไลค์ Subscribe แล้วก็บอกเหตุผลมาเนี่ยผมได้คัดมาแล้วนะครับได้ทั้งหมดประมาณ 9 คนนั่นเองนะครับนะซึ่งคนแรกเลยเนี่ยมันเดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านคอมเมนต์เขาเรียกว่าไงได้อ่านเหตุผลให้ฟังกันก่อนแล้วกันนะครับนะ คนแรกนะครับสาเหตุที่อยากได้คือผมไม่เคยเล่นตัวละครนี้ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผมคือคนที่จ้องจะเล่นเขาแต่เขาเซตหยอกฮะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเขาเซตหยอกกับเลือดเขายิ่งน้อยเท่าไหร่ผมยิ่งตายไวเท่านั้น หมายถึงใครครับหมายถึงโซโลหรือว่าโอเด้งแต่ถ้าเป็นโอเด้งเนี่ยมันเลือดน้อยหรือว่ามันไม่ตายเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าโซโลเนี่ยคือถ้ามันโดนเปลี่ยนสีเมื่อไหร่ชนะทางถ้าท่านผู้ชมเมื่อไหร่ก็ลาโลกได้เลยนะครับตายแน่นอนนะครับ <laughs> โดนแม่งฟันดีก็ขี้หดตนหายนะครับนะโอเคไปคอมเมนต์ต่อไปกันเลยละกันนะครับคอมเมนต์ที่2นะครับนะชื่อเคสครับสวัสดีครับคุณเคสครับสาเหตุที่อยากได้เพราะผมอยากเล่นโซโลร่างนี้มากครับพยายามสุ่มหลายพันก็ไม่เคยได้เลยครับโอ้โหน่าเสียดายเลยนะครับเนี่ยถ้าแบบสุ่มไปหลายพัน <laughs> ผมเนี่ย ผมสุ่มแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ จะขิงทำไมวะ <laughs> คือถ้าได้ไปเนี่ยก็บอกเลยว่าก็ยินดีด้วยนะคือสุ่มไปหลายพันแล้วแม่งไม่ได้นี่เป็นอะไรน่าเศร้ามากนะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ผมแนะนำให้สุ่มให้มันได้การันตีนะครับนะแล้วก็เขาเรียกไงเก็บให้มันได้การันตีแล้วค่อยสุ่มนะครับนะมันจะเป็นอะไรที่เขาเรียกไงชื่นใจแล้วเราก็ค่อยไปลุ้นอีกทีว่าเราจะได้กี่ตัวนะแต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเราได้แน่นอนอะไรประมาณเอาด้วยคนครับเผื่อฟุกได้อยากลอง9ขุนเขา8สีทันดร1สโลกธาตุ1,000จักรวาลรวมเป็นสหสโลกธาตุตีสหัสมหาสโลกธาตุรวมกันไม่มีสิ่งใดตัดไม่ขาดวิชาลับสามดาวตีสหัสมหาสโลกธาตุ Oh my gosh นี่คือตั้งใจพิมพ์หรือว่าก๊อปมาจาก Google ก็ไม่รู้นะครับนะแต่ถ้าจะอยากได้แล้วเหตุผลที่ โคตรจะ fantastic ขนาดนี้นะครับนะผมก็เอาชื่อท่านผู้ชมคนนี้ไปลงในวงล้อหมุนด้วยแล้วกันนะครับนะเอาด้วยคนครับอยากได้ อันนี้ถือเป็นเหตุผลที่สั้นและเข้าใจง่ายที่สุดเพราะเหตุผลนั่นก็คือกูอยากได้นะครับ <laughs> อยากได้เพราะผมเป็นมือใหม่ครับพี่ไม่มีตัวโหดเล่นเลยครับพี่ ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะครับว่าไอ้เจ้าโซโลนี้เนี่ย มันเป็นตัวละครที่เหมาะกับมือใหม่ไหมก็ไม่เลยนะครับนะแม่งเป็นตัวละครที่เล่นยากมากๆนะครับนะคือใน meta ปัจจุบันนี้คือ ตัวละครพวกแบบ สถานะมันเยอะมากนะจะแข็งไอ้ไม่ใช่ดินะจะหินนะจะสั่นคือถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่แล้วแนะนำว่าจะอยากฝึกเล่นเนี่ยให้ไปเล่นพวกโรเจอร์ซะไปเล่นพวกคิดลอซะไปเล่นพวกนิกะซะอะไรเงี้ยมันจะเล่นง่ายมากเพราะว่ามันพวกนั้นมันตัวมันกันซีซีไงไอ้โรเจอร์นี่อาจจะไม่ไอ้โรเจอร์นี่อาจจะแพ้ทางพวก เอสเน็กอะไรเงี้ยแต่คิดรอนี่คือมันก็พอสู้ได้ใช่ถูกปะอย่างตัว legend ตัวใหม่จะจาบาหรือว่าแบบบูโน่อะไรเงี้ยมันก็ มันก็เล่นได้นะครับนะซึ่งเพราะว่าไอ้เจ้าโซโลเนี่ยถ้าท่านผู้ชมที่แนะนำที่เป็นมือใหม่นะแล้วอยากจะลองฝึก EX สักตัวให้มันเก่งๆเนี่ยโซโลที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตก meta ไปแล้วนะครับนะมันค่อนข้างที่จะเล่นยากถ้าเหรียญทำไม่ดีเนี่ยไม่มีเซตเหรียญดีๆใส่ให้แม่งเนี่ยคือมันเล่นยากมากนะครับนะต่างจากพวกคิดรอลูฟี่นิกะอะไรพวกนี้นี่คือมันค่อนข้างที่จะพอยังเล่นได้อยู่นะครับนะอย่างโรเจอร์นี่ก็ยังพอเล่นได้นะแบบเจอบ่อยกว่าโซโลแล้วกันประมาณนี้นะครับอยากได้ครับเพิ่งหัดเล่นไม่มีตัว EX เลยครับ เหตุผลเดียวกันกับคนเมื่อกี้เลยนะครับนะถ้าเป็นมือใหม่เพิ่งหัดเล่นนะครับก็อยากให้ลองหัดเล่นพวกตัวนิกะพวกลูฟี่นิกะพวกตัว เอสยามาโตะอะไรอย่างงี้อาจจะแบบเล่นง่ายกว่านะเพราะว่าเอสยามาโตะนี่คือมันสับ skill แล้วตัวผมจำไม่ได้ว่าเอสยามาโตะเหมือนกันซีซีไหมนะแต่คิดรออย่างเงี้ยไอสองตัวที่ผมแนะนำให้ผู้เล่นใหม่เลยนะคือคิดรอกับนิกะนะสองตัวนี้นี่คือมันเล่นง่ายมันได้อยู่มันอยู่ได้ทุก rank นะครับนะไออย่างโรเจอร์นี่คือมันแบบ มันโดนเอสเน็กฉกตายคากองสมบัติไปแล้วนะครับนะ <laughs> เผื่อฟุกได้หาโซโลเล่นอยู่พอดีเลยครับโอเคก็ถ้าฟุกได้ก็ยินดีด้วยนะครับนะ <laughs> โอเคคอมเมนต์ต่อไปครับพ่อกูเป็นพ่ออุปกรณ์ฟ้าอันต่อไปผมอยากเล่นอีกครับเคยมีแต่แลกกับคนอื่นไปแล้วโคตรเสียดายเลยครับอ๋อสมัยก่อนอะถ้าท่านผู้ชมตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆมันอาจจะเกือบครบปีแล้วมั้งโซโลที่จะเข้ามาเกือบจะปีนึงแล้วนะหรือว่าเกือบ2ปีแล้วมันไม่น่าถึง2ปีหรอกน่าจะปีครึ่งประมาณนั้นนะครับนะ มันเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคือตัวโซโลนี่เป็นตัวอะไรที่โคตร OP โคตร overpower counter ชนะทางสีอะไรเงี้ยนี่คือมันเป็นตัวที่เก่งเวอร์นะครับนะแต่ถ้าเป็นยุคสมัยนี้คือมัน อยู่ยากครับตามยุคตามสมัยนั่นแหละนะครับนะตอนนี้นะครับวงล้อผมมีประมาณ2 4 6 8 คนนะครับ8คนที่เป็นผู้โชคดีที่ทำเงื่อนไขของผมผ่านนะครับนะผมขอคลิกเพื่อหมุนเลยแล้วกัน ไหนซีไหนดูซีใครจะเป็นผู้โชคดีได้รางวัลนี้ไป <laughs> มันลงที่ใครวะนั่นน่ะเฮ้ย อ๋อมันลงที่ user DQ7ZQ <laughs> อันนี้เป็น user ที่ไม่ได้ตั้งชื่อนะครับนะก็ผมอยากได้พอผมถุยเพราะผมอยากได้เพราะผมเป็นมือใหม่ครับพี่ผมไม่มีตัวโหดเล่นเลยครับพี่ อ๋อยินดีด้วยครับ ผมขอลงคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเจ้าตัวยังดูอยู่ก็เอาเป็นว่าน้องคนนี้นะครับที่เป็นผู้ชนะรางวัลถ้าตอนนี้น้องเห็นคลิปนี้นะครับติดต่อมาหลังไมค์ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยอยากร่วมสนุกกับกิจกรรมของผมนะครับนะก็สามารถกดติดตามช่องผมได้นะครับนะในโอกาสหน้าๆเนี่ยเผื่อผมได้ซื้อรหัสดองเพชรมาแล้วผมอาจจะเอามาแจกท่านผู้ชมเนี่ยผมก็จะทำกิจกรรมสุ่มแจกอย่างนี้เรื่อยๆแล้วกันนะครับนะก็ถ้าใครที่อยากได้รหัสเล่นฟรีๆหรือว่ายังไม่มีรหัสเล่นหรือเป็นผู้เล่นมือใหม่ก็สามารถติดตามช่องผมเพื่อดูคลิปการสุ่มแจกรหัสอะไรพวกนี้อาจจะมาแบบนานๆทีมาครั้งนะครับนะแต่ก็ถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตามช่องผมไว้จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ